สวัสดีค่ะทุกท่าน จอย Journey Channel นะคะ วันนี้จอยจะมารีวิวกระเป๋าคลัชของจอยค่ะ ที่มีอยู่ใบเดียวค่ะ เพิ่งค้นพบว่าคลิปเกี่ยวกับการรีวิวกระเป๋าเนี่ยมันทำง่ายดีเนาะ <laughs> คือจากที่พยายามทำคลิปอื่นๆนี่คือแบบมันก็ต้องมีการ research แบบว่า แล้วเวลาทำเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องแบบด้วยความที่เราไม่เก่งเนาะก็ต้องค้นคว้าอะไรเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าการรีวิวกระเป๋าก็แค่แบบบอกว่าเราชอบไม่ชอบใช้ไม่ใช้มันยังไงเท่านั้นเองนะคะ คลัชใบนี้นะคะเป็นของ Gucci นะคะ เป็น suede นะคะหนังกลับนะคะ ความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรความสูง 12 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เป็นฮาร์ดแวร์สีทอง ตอนแรกที่เห็นนะคะ มันสวยมากตอนที่ วางอยู่ในร้านนะคะ มันจะแบบเขาโชว์ไว้อย่างดีมันจะสะท้อนไฟนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบคริสตัลด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นพู่ๆคือแล้วเราก็ด้วยความที่เรายังไม่มีคลัชสักใบเลยก็คิดว่าแบบ เวลาไปงานอะไรเงี้ยจะได้ถือเนาะแล้วก็แบบมันลดราคา 30% ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ 50%คือราคาเต็มอะจำราคาเป็นสกุลต่างชาติไม่ได้นะ แต่ว่าก็ประมาณ 30,000 บาท แล้วก็ ลด 50% เหลือ ประมาณ 15,000 ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ tax refund อะไรอีกนะหวังว่า custom คงไม่แบบมาดูย้อนหลังนะ เพราะว่าเราซื้อมาใช้จริงๆเนาะไม่ได้ซื้อมาขาย แล้วก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ ปรากฏว่า เวลาใช้จริงอ่ะ ให้ดูก่อนข้างในนะคะ มี ช่องแบบนี้ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ แล้วก็เวลาจะไปงานก็คือเรื่อง ขนาดไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆเวลาไปงานเราก็ไม่ได้ถืออะไรมากเนาะก็คือกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ กุญแจรถใช่ไหมแค่นั้นเอง จริงๆมันอันนี้ไม่ได้ใส่โทรศัพท์กับกุญแจรถให้ดูนะคะ แต่ก็คือมันใส่ได้ค่ะ ก็ไม่ได้เบียดเสียดหรือว่าใส่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็ข้างใน ถ้าใครไม่เอากระเป๋าตังค์ไปเอากระเป๋าตังค์ออกก็ยิ่งมีที่ให้ใส่นู่นนี่อีกนะคะลิปสติกข้างในก็มีช่องเอาไว้สอดอะไรอีกช่องหนึ่ง นะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของความจุก็คือไม่เท่าไหร่ แต่ นี่ค่ะแล้วเวลาปิดนะคะ ก็แค่สอดลงไปอย่างนี้ นะคะ ตรงนี้สแตมป์กุชชี่เนาะคือเปิดก็เปิดง่ายค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหน <laughs> ปัญหามันอยู่ที่เราเองไม่ถนัดถือคลัชนะคะ คือปกติเขาถือกันยังไงอะ เขาถือกันอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาแบบหนีบจักแร้ ทีเนี้ย มันเวลาเราถือเราก็ต้องถือตรงกลางใช่ปะคะ แล้วมันแบบมันก็จะติดอีพู่เนี่ย ถือยังไงอะ คือถ้าถือตรงนี้มันก็จะต้องแบบ มันก็จะหล่น ตรงนี้มันก็จะหล่นก็ต้องเกร็งมือมากอะไรอย่างเงี้ยพอถือตรงนี้มันก็จะปิด ส่วนที่สวยที่สุดของมันอะที่มันควรจะโชว์อะถือไม่เป็นจริงๆ หรือว่าเวลาแบบซุกจักแร้ก็เช่นเดียวกันอ้าว ปิดหมดเลยอะหรือว่าจะหนีบตรงเนี้ยมันก็แบบต้องเกร็งไม่ให้มันหล่นอะไรเงี้ยหรือว่าตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วมันก็จะไม่สวยก็คือ ถือยังไงถือแบบ อย่างนี้หรออะไรเงี้ยแบบว่า <laughs> โทษนะคะ มันถือยากอะในความเป็นจริงอะ ถ้าเกิดว่าใครแบบใช้คลัชแล้วก็มีอะไรจะแนะนำก็แนะนำกันมานะคะ เพราะว่า <laughs> เราก็สรุปได้ว่า เป็นคนที่ไม่เหมาะกับคลัชก็ถือแบบ top handle หรือว่า handbag หรือว่า cross body อะไร ต่างๆต่อไป แต่ว่าถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะเนี่ยชอบอยู่แต่ว่าคือถ่ายรูปออกมามันไม่ค่อยสวยนะคะ ของจริงอะคือมันแบบเวลามันเป็นขนๆใช่ไหมมันก็ มันเจอมัน เวลามัน เนี่ยโอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันสวยอะอาจจะมี ริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะตามสภาพการใช้งานแต่เอาจริงใช้ไปแค่ 2-3 ครั้งเองแล้วก็ถือแป๊บเดียวด้วยก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้จะถือยังไงนะคะ ตอนแรกคิดว่าสีดำแบบเข้ากับเสื้อผ้าอะไรง่าย ก็เข้าง่ายจริงอะแต่ว่านั่นแหละมันอยู่ที่การถือนะคะ
รุ่นนี้จอยซื้อมาหลายปีแล้วนะคะ ในช็อปกับในเว็บ Gucci ก็คงไม่มีแล้วนะคะ แม้แต่เว็บอื่นๆเองก็โซลเอาไปเยอะแล้ว แต่ว่ายังเห็นใน eBay อยู่นะคะ ราคาก็ประมาณ10,000กว่าจนถึงประมาณ 20,000 นะคะ
ก็วันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาพบกันที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ถ้าจะไม่รบกวนก็ช่วย subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย